สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังอร่อยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมนูขนมปังไส้หมูหยองครับหรือว่าเมนูขนมปัง Wool Roll Bread นะครับที่กำลังฮิตกันอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าวิธีการขึ้นรูปขนมปังเนี่ยมันดูนุ่มฟูน่าทานมากๆเลยนะครับตัวแป้งนะครับก็จะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ฟูนะครับส่วนตัวไส้เนี่ยก็จะมีความหวานมันแล้วก็หอมด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำสลัดขนมปังในการทานะครับสูตรนี้อร่อยลงตัวมากๆเลยทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับทานกันแบบจุใจไปเลยนะครับก้อนโตๆแบบนี้เด็กๆนี่ชอบมากๆเลยนะครับทานกับนมสดตอนเช้าๆหรือว่าจะทานกับกาแฟก็อยู่ท้องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นหมูหยองนะครับหมูหยองนี่เราใช้หมูหยองที่ทานกับข้าวก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่หวานมากเหมือนหมูหยองที่ใช้ทำขนมโดยตรงนะครับต่อไปก็จะเป็นนมอุ่นนะครับ50 มิลลิลิตรยีสต์1ช้อนชาแป้งขนมปัง300 กรัมเกลือครึ่งช้อนชา เนยสด40 กรัม นมสด100 มิลลิลิตรไข่ไก่1ฟอง น้ำตาลทราย60 กรัม แล้วสุดท้ายเป็นน้ำสลัดที่ใช้ทาขนมนะครับ daddy จะขึ้นสูตรวิธีการทำไว้ให้เพื่อนๆด้านบนนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการทำได้นะครับ ขั้นแรกเรานำนมอุ่นหรือนมที่อุณหภูมิห้องนะครับมาเติมด้วยยีสต์แล้วคนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราพักทิ้งไว้ประมาณ5นาทีครับเพื่อนๆห้ามใช้นมร้อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวยีสต์จะตายนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งขนมปังเกลือน้ำตาลทรายผสมให้เข้ากันนะครับจากนั้น เราก็ใส่นมสดครับ ไข่ไก่ แล้วก็นมสดที่ผสมยีสต์นะครับใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเรานำไปใส่เครื่องตีแป้งนะครับแล้วก็ตีด้วย speed ต่ำให้เข้ากันก่อนนะครับพอเข้ากันแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น speed กลางนะครับแล้วก็ตีต่ออีกประมาณ 5-10 นาทีครับ พอครบ10นาทีแล้วเราใส่เนยสดลงไปครับ พอเราใส่เนยสดลงไปแล้วนะครับเราจะตีด้วย speed ต่ำให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันก่อนนะครับประมาณ3นาทีครับ พอครบ3นาทีนะครับเราจะใช้ speed กลางตีต่ออีก10นาทีครับ ระหว่างรอแป้งได้ที่นะครับ ตัวถาดที่เราจะใส่แป้งนะครับ เราจะต้องทาด้วยน้ำมันบางๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ขนมปังเนี่ยมันติดกับถาดนะครับ พอครบ 10 นาทีนะครับ ขนมปังของเราก็จะได้ที่แล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัวแป้งเนี่ยจะมีความเหนียวมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถยืดออกเป็นฟิล์มได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยจะมีความเหนียวนะครับ เพื่อนๆเอามือชุบน้ำมันก่อนที่จะจับนะครับ มันก็จะได้ไม่ติดมือนะครับ จากนั้นพอเราได้แป้งแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราใส่อ่างพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือรอให้ขนมปังเนี่ยมันฟูขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้นะครับ ระหว่างรอนะครับ เรานำถาดที่เราจะใช้อบขนมปังนะครับ มาทาด้วยเนยขาว แล้วก็รองด้วยกระดาษไขครับ เพื่อที่เวลาเราอบเสร็จเนี่ยเราจะได้ถอด ขนมปังออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ติดกับพิมพ์นะครับ ทาเนยขาวให้ทั่วพิมพ์เลยนะครับ จากนั้นเรารองด้วย กระดาษไขอีก1ชั้นนะครับ เราตัดให้เป็นรูปพิมพ์เลยนะครับ รองด้วยกระดาษไขแล้วเราก็ทาด้วยเนยขาวอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราพักแป้งไว้ได้1ชั่วโมงแล้วนะครับ แป้งก็จะฟูเป็น2เท่าแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเรานำออกมากดไล่อากาศออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะแบ่งเป็น5ก้อนเท่าๆกันนะครับ เพื่อนๆลองกะเอาก็ได้หรือจะชั่งดูก็ได้นะครับ โดยประมาณ5ก้อนนะครับ เท่าๆกัน วันนี้1สูตรเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด5ก้อนนะครับ เราจะนำมาเรียงกันเป็นวงกลมเลยนะครับ พอได้5ก้อนแล้วนะครับ เราก็จะมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำมาพักต่ออีก15นาทีครับ ทำแบบนี้ไปจนครบ5ก้อนเลยนะครับ เราจะพักไว้ต่ออีก15นาทีนะครับ พอครบ15นาทีนะครับ เราก็จะนำแป้งออกมากดไล่อากาศนะครับ จากนั้นเราใช้ที่รีดแป้งรีดให้เป็นรูปวงรีแบบนี้นะครับ พอเราได้รูปวงรีแล้วนะครับ เราจะตัดแป้งครึ่งหนึ่ง ให้เป็นเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็ใช้ขนาดประมาณครึ่งเซนนะครับ หรือเพื่อนๆลองกะเอาก็ได้นะครับ เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัดให้ขาดเลยนะครับ เราจะแบ่งครึ่งแผ่นนะครับ ตัดเป็นเส้นๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะใส่ไส้นะครับ โดยการเราทาด้วยน้ำสลัดนะครับ แล้วก็ใส่หมูหยองลงไปครับ ตัวน้ำสลัดนี้ก็จะมีความหวานมันหอมนะครับ แล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ เวลามารวมกับหมูหยองแล้วมันเข้ากันมากๆเลยนะครับ ส่วนสูตรน้ำสลัดนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในคลิปของการทำแซนด์วิชโบราณนะครับ เดี๋ยว daddy จะขึ้นลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ สูตรน้ำสลัดเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ ทานกับหมูหยองเนี่ยเข้ากันมากเลยนะครับ พอเราใส่ไส้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ม้วนให้เป็นรูปตัวหนอนแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็มาเรียงในถาดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ใน1ถาดของเราวันนี้เราจะได้4ก้อนนะครับ มันจะเหลืออีก1ก้อนเราก็จะเอาไปใส่โลฟแยกอบต่างหากนะครับ จากนั้นเรามาเรียงกันเป็นก้อนแบบนี้เราพักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง หรือว่ารอให้มันขึ้นฟูเป็น2เท่าแบบนี้นะครับ สุดท้ายเราทาด้วยนมสดด้านหน้านะครับ เพื่อให้หน้าออกมาสีสวยงามนะครับ ใครจะใช้นมสดหรือว่าจะใช้ไข่ทาก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราวอร์มเตาอบทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 10 นาที เราใช้ไฟที่ 160 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลมนะครับ แล้วก็วอร์มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับ พอวอร์ม 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็นำขนมปังเข้าไปอบได้เลยนะครับ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีนะครับ วันนี้เราจะได้ทั้งหมด 5 ก้อนนะครับใน1ถาดเนี่ยเราใส่ได้แค่4ก้อนนะครับ อีกก้อนหนึ่งที่เหลือเราก็ใส่โลฟอบแยกได้เลยนะครับ พอครบ 20-25 นาทีนะครับ ขนมปังของเราก็จะสุกพอดีเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปแกะออกจากพิมพ์ แล้วก็ไปผึ่งให้หายร้อนนะครับ เราก็สามารถทานได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนมปังไส้หมูหยองหรือว่า Wool Roll Bread นะครับ ที่กำลังฮิตกันอยู่ในช่วงนี้นะครับพอวิธีการขึ้นรูปขนมปังของเขานะครับ มันดูฟูแล้วก็ดูน่าทานมากๆเลยนะครับ ตัวแป้งนี่ก็เหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะครับ ส่วนตัวไส้เนี่ยมีความหวานมันแล้วก็หอม เพราะว่าเราทาด้วยน้ำสลัดของขนมปังนะครับ แล้วก็ใส่หมูหยองเข้าไปอีกนะครับ ทำให้มันอร่อยลงตัวด้วยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยชอบมากๆนะครับ เมนูนี้ทานเล่นก็ได้ ทานกับนมสดก็ได้ ทานกับกาแฟก็ได้นะครับ อยู่ท้องอิ่มท้องกันไปเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ